เอ็งจะพุ่งล้มเพื่ออะไรนะครับโอ้โหโบบันครับเฉ่งเตโอเอนันเดสครับพฤติกรรมซ้ำซากทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ จนสุดท้ายครับร่วงตกรอบ <laughs> เพย์ออฟยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ คือแพ้กับเฟนูดเมื่อคืนนี้ครับลองไปดูคลิปกันหน่อยครับเพราะว่าทางเตโอเอนันเดสครับ โอ้ไม่โดนสักหน่อยนะฮะว่าไปพุ่งล้มอย่างนี้ก็โดนใบเหลืองที่2ครับกลายเป็นใบแดงนะครับโดนไล่ออกไปในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เนี่ยครับจังหวะเนี่ยครับเข้ามาในกรอบเขตโทษป๊าบเนี่ยโอ้โห ห่างอยู่นะฮะ เตโอพุ่งเลยครับจังหวะนี้ acting เยอะจัด action มากเลยครับ ลูกนี้นะ ป๊าบโอ้โห นะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นของสโวนิเมียโบบันครับอดีตผู้อำนวยการของเอซีมิลานออกมาวิจารณ์เตโอเอโนเดสครับหรือว่าแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสคนนี้โดนใบแดงในเกม เพลย์ออฟแชมเปี้ยนลีกพบเฟนูร์ดเมื่อคืนครับส่งผลให้เอซีมิลานตกรอบไปด้วยสกอร์รวม2-1 เตโอครับได้ใบเหลืองแรกจากการทำฟาวล์ในแดนกลางแบบไม่จำเป็นซึ่งก็เพียงพอให้เขาหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมถัดไปอยู่แล้วยังไงก็ตามสถานการณ์กลับแย่ลงไปอีกเมื่อเขาพยายามลุยเข้าไปในเขตโทษเมื่อกี้ครับแล้วเล่นชิ่งกับราฟาเอลเลอาก่อนจะล้มลงไปเองทั้งที่ไม่มีการประทะกับกิเวโรริสนะครับทำให้โดนใบเหลืองที่2กลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม โบบันก็กล่าวเลยครับว่าให้เตโอบอกว่า เตโอทำแบบนี้มาหลายปีแล้วผมตกใจมากที่ไม่มีใครบอกกับเขาหรือพยายามแก้ไขพฤติกรรมแบบนี้ ใบเหลืองที่2มันไร้สาระมากเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและไร้สปิริตคุณทำแบบนี้ไม่ได้ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เตโอถูกวิจารณ์เรื่องทัศนคติและอาจจะส่งผลต่อการเจรจาต่อสัญญากับมิลานอีกด้วย ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเราเห็นเตโอที่แตกต่างไปจากเดิมเขาดูเฉยชาไม่ทุ่มเทเหมือนเมื่อก่อน ตอนแรกเตโอเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องเกมรับมากเท่าไหร่แต่ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ในฤดูกาลนี้เขาดูเหมือนไม่อยากพยายามเลยไม่อยากจะเล่นแล้ว นี่เป็นความผิดพลาดร้ายแรงในเชิงจริยธรรมทำไมต้องพุ่งล้มล่ะเขาเป็นกองหลังที่สามารถเติมเกมรุกได้ดีอยู่แล้วมีความเร็วและมีร่างกายที่แข็งแกร่งทำไมเลือกวิธีนี้ล่ะทำไมต้องเล่นวิธีนี้โอ้โหเนี่ยฮะ พุ่ง action แบบโอ้โห นั่นแหละฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าจะเล่นนะครับสำหรับเตโอเอนองเดสนะครับที่ไป พุ่งล้มแบบนี้ครับ ไปโดนใบเหลืองใบแดงโดยไม่ใช่เรื่องครับทีมก็ลำบากเข้าไปอีกนะก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าทีมก็ตกระกำลำบากเข้าไปอีกนะครับเตโอนะครับ